ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 20 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอ เทนฮากร้องผีล่าแฟรงกี้ใหม่ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ได้ไหม โดยกันที่ทางเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูนะฮะตกเป็นข่าวว่ายังคงพยายามผลักดันสโมสรให้พยายามเซ็นสัญญากับทางแฟรงกี้เดยองกองกลางบาร์เซโลนาอีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยผีแดงไล่ล่ามิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์มาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ไม่สามารถตกลงกับดาวเตะชาวดัชได้ ดูเหมือนว่าการย้ายทีมจะเป็นที่เรียบร้อยในจุดหนึ่ง หลังจากที่ทางแมนยูนั้นสามารถตกลงค่าตัวอยู่ที่ 63 ล้านปอนด์กับทางบาร์เซโลนาได้แล้ว แต่ทางเดยองเองไม่เต็มใจที่จะออกจากถิ่นคัมป์นู พร้อมกับความยุ่งยากที่สำคัญเรื่องเงิน ซึ่งยักษ์กาตาลันนั้นก็มีข้อพิพาทเรื่องค้างชำระค่าเหนื่อยของนักเตะ ซึ่งทำให้การย้ายทีมนั้นล้มเหลวมีการรายงานว่าเดยองเนี่ยไม่ต้องการจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ตอนนั้นไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนลีก โดยทีมของเทนฮากได้ไปแข่งในยูโรปาลีกในรายการนี้แทนนั่นเอง อย่างไรก็ตามสปอร์ตนะฮะเปิดเผยนะว่านายใหญ่ผีแดงนั้นได้ร้องขอทีมให้พยายามจะเซ็นสัญญากับทางเพลย์เมเกอร์รายนี้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้ได้ไหม แม้ว่าทีมจะมีการเซ็นสัญญาผู้เล่นมิดฟิลด์อย่างทางคริสเตียนอีริกเซนและก็การ์ลอสกาเซมิโร่หมดแล้ว แต่เดยองก็ยังถูกมองว่าเป็นผู้เล่นประเภทที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องการเงินนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ก่อนหน้านี้เดยองเองก็ได้เคยเน้นย้ำถึงความไม่พอใจ และก็ไม่เต็มใจที่จะออกจากถิ่นคัมป์นูมาแล้วในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเงินถึงไหม ถ้าเงินถึงคงจะต้องแก้ผ้ามาแล้วนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับเทนฮากยกนิ้วผีคุมเกมเหนือไก่ตั้งแต่ต้นจนจบนะ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูชื่นชมลูกทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นจนจบ ก่อนกำลังจะชนะเหนือสเปอร์ไป 2-0 ซึ่งแมนยู control เกมได้ดีกว่าสเปอร์นะฮะตลอดทั้งเกมก่อนจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 จากประตูของเฟร็ดและก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสทำให้ไล่จี้เชลซีที่เสมอเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นโดยเทนฮากกล่าวหลังเกมนะว่าเรามีเกมที่ทำผลงานได้ดีอย่างการเจอกับทางลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลแต่นี่คือเกมที่ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบทำได้ดีเป็นอย่างมาก และผมก็บอกลูกทีมว่าเล่นกันได้น่าดูชมจริงๆ วันนี้คุณก็คงจะเห็นแล้วว่าเรานั้นพัฒนาขึ้น เราเติบโตขึ้นในรายการนี้ และก็มีสิ่งที่จับต้องได้ทั้งตอนครองบอลและไม่ได้ครองบอลมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว และผมก็หวังว่าเรานั้นเซตการเล่นระดับใหม่นะ นี่คือครั้งแรกที่เราจัดการเกมที่เหนือคู่แข่งตั้งแต่ต้นจนจบ เราเริ่มเล่นฟุตบอลที่มีประสิทธิภาพมาทั้งในเวลาที่เราเสียบอลหรือได้ครองบอล ผมชอบในสิ่งที่ผมได้เห็นในเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถือว่าเทนฮากยกนิ้วให้เลย ผมก็ยกนิ้วให้เช่นเดียวกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ฟอร์มแห่งซีซั่นเล่นดีทุกตำแหน่งเลยนะผ่า 5 ข้อแมนยูเหนือชั้นบุกทุบสเปอร์แบบหน้าจ๋อย โดยเอริกเทนฮากนายใหญ่ชาวดัชนะฮะเริ่มปรับแมนเชสเตอร์นั้นให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเขามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเกมบุกทุบท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-0 เป็นการการันตีได้อย่างชัดเจนแล้วว่าแท็กติกของเขาเน้นสุดยอดอย่างแท้จริงเพราะผีแดงก็แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่เหนือชั้นกว่าผู้มาเยือนตั้งแต่ต้นจนจบเสียงนกหวีดยาวหมดเวลาขณะที่อันโตนิโอคอนเต้นายใหญ่ทีมเยือนต้องยอมรับสภาพนะว่าพวกเขาสู้เจ้าบ้านไม่ได้จริงๆในครั้งนี้ เริ่มจากที่1กันก่อนก็แล้วกันฟอร์มแห่งซีซั่นของแมนยูในครั้งนี้ โดยเกือบ 3 เดือนของฤดูกาล 2022 นะฮะสไตล์การเล่นของเอริกเทนฮากเริ่มแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะโดยเฉพาะการเล่น pressing ที่ดุดันวิ่งไม่มีหยุดและไม่มีพลาดเกมยิ่งทำให้แมนยูนั้นอันตรายยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวแต่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยจนถึงนี้ในเกมล่าสุดกับทางสเปอร์ต้องยอมรับนะว่าการทุบไก่ในทองนั้นเป็นฟอร์มที่เจ๋งที่สุดแล้วของผีแดงซึ่งจริงๆแล้วทั้งที่การครองบอลและการ pressing ตั้งแต่แดนทีมเยือนและการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูเจ้าบ้านเหนือกว่าทุกกระบวนการในการทำนะ โดยจากสถิติในการสร้างโอกาสการยิงของแมนยูมีถึง 29 ครั้ง เข้ากรอบ 10 ครั้ง และก็ได้ 2 ประตู ต้องบอกเลยว่านี่คือผลงานที่สุดยอดจริงๆของทัพเรดเดวิลภายใต้การกุมมือเฉียนของเทนฮากโดยสิ่งที่แฟนบอลแมนยูประทับใจนั้นไม่ใช่แค่ชัยชนะเท่านั้น แต่เป็นการเล่นเกม pressing ของทีม ซึ่งพวกเขาเองก็วิ่งไล่กดดันเข้าไปในแดนคู่แข่งจนทำให้นักเตะสเปอร์นั้นเล่นผิดพลาดหลายครั้งฉะนั้นหากเทนฮากสามารถที่จะปั้นให้ทีมแมนยูชุดนี้เล่นได้ตามแนวทางที่เขาต้องการได้ในระยะยาวพวกเขาจะกลายเป็นทีมที่ยากจะหยุดยั้งจริงๆนะในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 2 คอนเต้ปรับหมากผิดนั่นคือหายนะโดยสเปอร์เป็นทีมที่เล่นระบบ 3-4-3 มาตลอดนับตั้งแต่ที่ทางอันโตนิโอคอนเต้เข้ามากุมเมืองเฉียนแต่ในแมตช์เยือนโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นไม่รู้ว่านายใหญ่ชาวอิตาเลียนนั้นกินอะไรเข้าไปโดยเล่นแพ็กกลางให้แน่นด้วยแทคติก 3-5-2 แม้ว่าการเพิ่มผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ดูเหมือนจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องเจอกับความยากลำบากในการคุมเกมมีหลายครั้งที่ไก่ทองต้องเจอกับปัญหาในการพาพื้นที่ว่างในการผ่านบอลที่ทำให้ขึ้นเกมรุกไม่ได้เลยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพวกเขาโดนบีบให้ต้องเล่นในแดนของตนเองซะส่วนมากแถมการสร้างโอกาสในการทำประตูนั้นก็แทบจะไม่ค่อยมีโอกาสหรือว่ามีสถิติในการแสดงให้เห็นชัดเจนว่าทีมเยือนสร้างโอกาสในการยิงได้เพียงแค่ 9 ครั้งและเข้าเป้า 2 ครั้งเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นการที่ทางเคนกับทางซนฮึงมินไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ยิ่งทำให้ทีมยากที่จะเจาะแนวรับของแมนยูซึ่งนับวันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นดังนั้นการปรับแท็กติกในแมตช์นี้ถือเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ของคอนเต้จริงๆนะ จะมาข้อที่ 3 มาร์ติเนสเก็บเคนใส่กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อย โดยแฮร์รี่เคนนั้นกำลังในช่วงฟอร์มแรงในช่วงซีซั่นนี้ แต่สำหรับแมตช์ที่ทางนั้นโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะต้องยอมรับนะว่าเจ้าตัวนั้นไม่สามารถเล่นได้เลย เนื่องจากโดนลิซันโดมาร์ติเนสตามประกบติดจนแทบไม่ได้มีโอกาสง้างเท้ายิง จะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่กัปตันทีมชาติอังกฤษได้บอลแนวรับชาวเจนไตจะรีบเข้ามาชาร์จทันที และก็ทำให้เขาแทบไม่มีโอกาสนะฮะได้คิดหรือทำอะไรจนสุดท้ายแล้วเสียบอลหรือเสียจังหวะในการเล่นสำหรับตอนนี้แล้วเห็นชัดเจนเลยนะว่าอดีตแข้งอาแจ็ค ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกับเกมลีกเมืองผู้ดี และทุกครั้งที่จับคู่กับทางราฟาเอลวารานยิ่งทำให้เกมรับของแมนยูนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว เจ้ามาข้อที่ 4 เชื่อมั่นในเฟร็ดจนได้ดี โดยแมตช์ที่แล้วสกอตต์แม็กโทมิเนติดโทษแบนส่วนคริสเตียนอีริเซนเล่นไม่ได้นะฮะเนื่องจากมีอาการป่วยทำให้เอริกเทนฮากเลือกใช้งานเฟร็ดเป็นตัวจริงในแมตช์แรกนับตั้งแต่ที่ฟอร์มออกทะเลแพ้เละเทะเบรนท์ฟอร์ดแต่งานนี้สาวกทางเรดอาร์มี่ก็สวดยับกับฟอร์มของมิดฟิลด์เลือดแซมบ้ารายนี้ ที่เล่นไม่ได้เรื่องส่งผลให้ทีมทำได้แค่เสมอนิวคาสเซิลไปแบบไร้สกอร์ สำหรับเกมรับมือกับทางสเปอร์นั้นหลายคนคาดกันว่ากุนซือชาวดัชคงจะดรอปเฟร็ดเพราะว่าแม็กโทมิเน่พ้นโทษแบนแล้วส่วนทางเอริเซนก็ฟิตแต่สุดท้ายแล้วเขาเลือกให้โอกาสเฟร็ดและก็ไม่ผิดหวังนะฮะเพราะเกมกับทางไก่เดือทองนั้นนักเตะเล่นได้อย่างโดดเด่นทั้งยิงประตูและก็มีส่วนกับประตูที่2ยิ่งไปกว่านั้นการเล่นร่วมกับทางกาเซมิโร่ยิ่งทำให้เฟร็ดยกระดับฝีเท้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะการที่อย่างยิ่งที่สเปอร์นั้นไม่สามารถรับมือกับเกม pressing ของผีแดงได้เลยทำให้แดนกลางเป็นรองเจ้าบ้านสุดกูโดยส่วนว่าเฟร็ดเนี่ยก็มีส่วนในการตัดบอลจากทีมเยือนได้บ่อยครั้งแถมยังเล่นทุ่มเททุกจังหวะเพื่อจะพิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นและกุนซือได้เห็นนะว่าเขานั้นคู่ควรกับทีมชุดนี้ซึ่งทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งต้องยกเครดิตให้กับทางเทนฮากที่เชื่อมั่นในตัวนักเตะจนในที่สุดแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในครั้งนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะฮะอนาคตโรนัลโดดูแล้วชัดเจนแล้วนะ โดยการนี้เกมนี้เทนฮากแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วนะว่าคริสเตียโน โรนัลโดไม่ใช่ผู้เล่นหลักของทัพปีศาจแดงแล้วในยุคหย่องของเขาอย่างแน่นอนหลังจากการดรอปนักเตะอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองอีกครั้งซึ่งการกระทำของนายใหญ่เลือดดัชรายนี้เป็นการบ่งบอกว่าดาวเตะเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 5 สมัยไม่ใช่ตัวเลือกแรกในแผนการสร้างทีมของเขาเพราะถ้ามาคัส แรชฟอร์ดกับทางอองโตนี่มาซิยาน ฟิตสมบูรณ์แบบแล้วตำแหน่งที่เฮียโดจะได้รับก็คือข้างสนามเท่านั้นส่วนในกรณีที่โรนัลโดได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็คือแรสซี่กับพี่มาแกไม่สามารถลงเล่นได้และอีกกรณีก็คือต้องไปลดแล่นในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกยิ่งในแมตช์ที่หักคอไก่เดือทองโรนัลโดนั้นได้แต่นั่งตาปริบๆดูเพื่อนร่วมทีมโชว์ฟอร์มอย่างสุดยอดตั้งแต่ต้นเกมจนใกล้หมดเวลาเซียเซเว่นคงทนดูไม่ไหวรีบลุกเดินเข้าไปอุโมงค์ทั้งที่เกมยังไม่จบนะซึ่งการแสดงพฤติกรรมแบบนี้น่าจะเป็นการยืนยันได้เลยว่าโรนัลโดนั้นไม่ต้องการอยู่กับทางแมนยูอีกต่อไปขณะที่เทนฮากเองก็คงจะไม่แคร์เพราะทีมชุดนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีกัปตันทีมชาติโปรตุเกสอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ